การดูดวงผมไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิด ไม่ต้องใช้เวลาตกฟากนะครับ ไม่ต้องมีชื่อนามสกุลก็ได้นะครับ แค่ตั้งคำถามเลยว่าอยากจะรวย รวยได้ยังไง อยากจะหมดหนี้จะทำยังไงล่ะ คำถามประมาณเนี้ย หรือลูกหลานดีไหม อนาคตเขาจะเป็นยังไง จะมีโชคลาภหรือเปล่า คุณผู้ชมสามารถที่จะถามได้ทุกคำถามที่อยากจะรู้นะครับ เพียงแค่ตั้งคำถาม 25 นาที 4 คำถาม จะได้คำตอบที่ลึกซึ้ง รับรองว่ายิ่งกว่าตาเห็น รู้แม้กระทั่งอุปนิสัยของคนในครอบครัวตัวเราหรือครอบพ่อแม่แฟน ลูก หรือแม้กระทั่งตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง ก็สามารถที่จะบอกได้ทุกเรื่อง ฉะนั้นคุณผู้ชมตัดสินใจนะครับ การดูดวงไม่ใช่เรื่องของความงมงาย แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ความเชื่อล้วนๆ ถ้าคนเราศรัทธาใครสักคน เรามองแต่เรื่องดีๆของเขา แต่ถ้าวันหนึ่งเราหมดศรัทธา เรามองแต่เรื่องที่เลวร้ายของเขา แต่สิ่งหนึ่งที่เราลืมมองคือตัวเราดีพอแล้วหรือยัง การที่เราจะดีพอคนอื่นมาตัดสินกับเรา ไม่ใช่เราตัดสินตัวเองว่าเราดีกว่าใคร แต่ทั้งหลายทั้งมวลคนที่ตัดสินเราก็ต้องมีปัญญา มีวุฒิภาวะ แล้วก็รู้ผิดชอบ เขาเรียกว่ามี moral ฉะนั้นการที่เราจะไปตัดสินใจใครเลิกเถอะครับ มันจะเหนื่อย เช่น ลูกหลานเราแฟนเราตัวเรา คนใกล้ชิดคนข้างบ้าน ปวดหัวครับ สนใจเรื่องตัวเอง ทำยังไงให้รวยทำไงให้หมดหนี้ทำไงให้อยู่สุขสบาย แล้วก็ไม่ต้องลำบากอีกแล้ว อันนี้สำคัญกว่า แต่ถ้าเราคิดถึงคนอื่นแล้วเกิดทุกข์หยุดเถอะ วันนี้ถ้าเราหยุดได้ หยุดความคิดตัวเองได้ เราชนะทุกอย่างแล้วครับ ถ้ายิ่งเราหยุดใจเราได้ที่ท้อแท้ กลัว ความกลัว เวลาจะสอบ เวลาจะทำงาน เราความกลัว เพราะเราคิดว่ามันยากมันเยอะ หรือปัญหาคนนู้นคนนี้มันจะมาทำร้ายเรา เพราะเราไม่เคยหาวิธีอื่น วิธีง่ายที่สุดเลย ผมจะบอกคุณผู้ชมก็คือ ปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามปอไม่ใช่นะ ผมหมายถึงปิดสวิตช์จิตใจของเรา ไม่ให้แบบไปข้องเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังจะสร้างความทุกข์ ฉะนั้นอยู่กับลมหายใจนะครับ